ตากอีกสักครึ่งแดดครับตอนนี้
อะไรบ้าง นี่รสชาตินี้เลยเลยดิแต่นี่ไม่หวานนี่ครับ
ไม่เป็นไม่
จริง
หลักไหลตาย
เกือบอยู่
ทะเลาะกันใน
เป็นไงบ้าง
ไม่ขอต่อ
ไม่มีกล้ามันกินได้หรอก ครับ เอาละครับของที่ผมสั่ง เป็นปลากระบอกแดดเดียวนะ มาจากปากพนังนะ จากปากพนังครั้งหนึ่งเคยเดินทางไปที่ปากพนังแล้วก็ไปกินปลากระบอกที่นั่นนะแล้วก็ ครั้งนี้นึกอยากกินปลากระบอกจาน้ำคือผมนี่เป็นคนที่ ถ้ามีพวกปลาเค็มปลาอะไรแบบนี้เท่าไหร่ผมชอบที่จะมาจาน้ำ กินกับข้าวร้อนๆแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็กินกับปลา เค็มนะวันนี้เป็นปลากระบอกเค็มนะ เดี๋ยวจะให้ดูแล้วก็ผมสั่งจากทาง Facebook แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะสั่งเนี่ยผมปักหมุดไว้ให้ด้านล่าง ที่ด้านล่างเนี่ย ก็คือ อยู่ใน Shopee สั่งได้กดสั่งได้นะผมก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยนะฮะ ก็ลองมากินแบบผมดูครับข้าวจานน้ำให้ดูบรรยากาศนิดนึงครับว่าตอนนี้อะไรนะ นาลีเขากำลังทำสวนนะฮะหรือออกครับตรงนี้ หรือ เป็น กุหลาบฝั่งซ้ายมือตรงนั้นกันหมาเป็นสวนนะฮะ เอาออกแล้วก็จะจัดเป็นโซนสวยๆดอกไม้ ต่างๆ เพื่อที่จะ ให้ผมนั่งจิบกาแฟแล้วก็ดูได้ครับ ส่วนเจ้าบองแบ็กก็กำลัง ไปไปมาๆอยู่นะโอเค เรามาดูปลากระบอกกันดีกว่าครับ
ตากอีกสักครึ่งแดดครับตอนนี้ จะได้ดูน่ากินมากขึ้นนะ ผมได้ทั้งหมด16ตัว1 2 3 4 6 7 17ตัวครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่พี่แจ๊ด
ใครอ่ะ
ปักกรอบเอง
โอ้ไม่โทรไลน์อ่ะลูก
โทรไลน์มันบันทึกเสียงไม่ได้ต้องการที่จะเอาเสียงไปลงใน YouTube หน่อยว่าแกงส้มจะซื้อน้ำพริกแกงส้ม น้ำส้มแกงส้มที่เขาใส่กระชายด้วยอ่ะใช่ปะ
อ่ะใช่
เออนั่นแหละตอนเอาจะ
อ่ะ
ทำแกงส้มปลากระเฉดซื้อแล้วมีปลานิลอยู่แล้วปลามีทับทิมแม่น้ำโขงอยู่แล้วลองอธิบายแบบละเอียดหน่อยจะเอาไปลงคลิปด้วย
อืม อ่ะ ก็แกงผักกระเฉดขนาดไหนอ่ะ
เรื่อง ผักกระเฉด ปลากระเฉดกำหนึ่งมัน50 บาทก็เลยซื้อเป็นผักบุ้งมาแทนผักบุ้งกำละ10 บาทกำหนึ่งแกงส้มผักบุ้ง
ผักบุ้ง10 บาทกำเยอะไหมเนาะ
ก็ประมาณสักกำมือหนึ่งอ่ะไม่เยอะเท่าไหร่
อ๋อ
แล้ว
อ๋องั้นก็ใส่พริก
พริกแกงสองขีด
พริกแกงเม็ดใหญ่
ไม่ฉันซื้อ
มีเครื่อง
พริกแกงมาแล้ว
โอ้ไม่อร่อยแล้วเลยอ่า
เหรอ ไม่อร่อยเหรอ
อืม อืมมีพริกแห้งเม็ดใหญ่ไหม
มีอยู่ตำเพิ่มได้อยู่
ไม่แล้วมีเครื่องปั่นไหม
มีเครื่องปั่นมีสิ
อ้าวงั้นฟังพี่แจ๊ด
อืม
ใส่พริกแห้งไม่ต้องพริกแกงส้มไม่ต้องเอามันใส่สารกันบูดแล้วรสชาติยังไงไม่รู้
อืม อืม
ใส่พริกแห้งไปประมาณ10 เม็ด
อืม
แล้วใส่พริกขี้หนูแห้งไปประมาณ5 เม็ด6 เม็ด
อืม
แล้วก็ใส่หัวหอมแดงประมาณ5 หัวใหญ่ๆนิดนึง
อืม
อ่าแล้วก็ใช้4-5 เส้นอย่าเยอะนะ
อืม
เอา 4-5 เส้นเส้นเท่านิ้วก้อยหรือเส้นประมาณอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็กะปิ อ่า แล้วก่อนจะปั่นพวกนี้เนี่ยเอาเนื้อปลานิลที่ต้มอ่ะไม่ต้องเยอะนะ
อืม
เอาสัก ตัวขนาดไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เออตัวโลโลครึ่ง
โอ้ยเอาหั่นไปท่อนเดียว
อืม
แล้วก็ใส่ต้มต้มเสร็จแล้วก็มาแกะใส่เครื่องปั่น
อืม
ใส่เครื่องปั่นให้เรียบร้อยเลย
อืม
แล้วก็ใส่ไปในหม้อแกง
อืม
แล้วพอเดือดก็เอาปลาดิบใส่ไป
อืม
แล้วใส่เกลือไปหน่อยนึง
อืม
น้ำตาลปี๊บ
อืม
ครึ่งช้อน
อืม
แล้วก็ชูรสหน่อยส้มมะขามเปียกคั้นส้มมะขามเปียกขอใหม่นะจะได้ไม่ดำ
อืม อืม อืม
อ่า แล้วก็ชิมไม่ได้เรื่องราวเลย
อืม
แล้วก็ใส่ผักพอสุกแล้วใส่ผักบุ้งไปหนูก็ชิมรู้ที่แบบไหนอร่อย
อืม
อืม
ผักบุ้ง
ถ้าเป็นผักกระเฉดก็ น้ำเดือดเดือด ใส่ปั๊บปิดไฟเลยถ้าพอเอาที่แค่พอกิน ถ้าตักมาราดเนี่ยมันจะเหม็นเขียวและไม่อร่อยเพราะว่ามันจะไม่นั่น
อืม อืม
ถ้าใส่น้ำแกงร้อนๆแล้วเอาลงเลยเงี้ยได้ผักจะเขียวอร่อย
อืม
นี่ใส่ผักบุ้งอย่างเดียวใช่ไหม
ผักบุ้งอย่างเดียวครับ
เออนั่นแหละ
อืม
โอ้ยอร่อยมาก กำเท่ากำมือเราเนี่ยงั้นใส่แค่นั้นนะพอ
เนี่ยฉันซื้อไอ้นี่มาพี่แจ๊ดฉันสั่งปลากระบอกเค็มมาจากปากพนังก็ตากเพิ่มอีกแดดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะทอดกินกับแกงส้มไง
อ๋อ อ๋อ โอ้ยทอดเลยไปทำเลย
อืมอืม
ใส่เครื่องปั่นเลยแต่ก่อนปั่นเนี่ยเอาปลาไปตำเอาปลาสุกก่อนแล้วก็ใส่ไปด้วยแล้วอย่าลืมใส่กะปิไปหน่อยด้วยนะ
อืม อืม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 
อ่า
โอเค
นั่นแหละ
แล้วจะส่งข่าวเดี๋ยวขอเอาเสียงนี้ลงไปในคลิปด้วยนะ
ทำเลย ทำ เออเสียงมันจะ
ไม่เป็นไร
มันมีลาพูดจาไม่สุภาพแล้วก็
ไม่เราชาวบ้านนี่จะพูดแบบชาวบ้านก็อย่างนี้แหละจะถูกแล้วล่ะ
มันเหรอมา
<laughs> เออ
ตามนั้นแหละ
เออโอเคโอเค
ฟังอันไหนไม่ดีก็ตัดออกไปแล้วกัน
ไม่ดีหมดแหละไม่มีไม่ดีหรอก โอเคแค่นี้นะ
แหมไม่บอกตั้งแต่ต้นแต่มันลืม
อืม อืม <laughs>
ไม่ก็เลยพูดไม่ค่อยเพราะไป
โอเค โอเคเดี๋ยวเตรียมตัวรอดูในคลิปแล้วกัน
เออน้ำอย่าใส่เยอะนะ
อืม
ถ้าน้ำน้อยเราสามารถเพิ่มได้ อืม
พี่แจ๊ดแล้วที่ว่าเขาทำกันแล้วมันไอ้น้ำแกงใสแหงแก่นี่ที่ไม่อร่อยไม่อร่อยคือไม่ได้ใส่ปลาโขกเลย
ใช่แล้วใส่น้ำเยอะไป
อ๋อ
อ่า
อืมอืมอืม
นะ ที่ใส่พริกขี้หนูแห้งคือต้องการความเผ็ดเพิ่มไปนิดๆถ้าพริกเม็ดใหญ่อย่างเดียวมันจะจืดชืด
อืม อืมอืมอืม
อ่ะ ประมาณนั้น
โอเคเดี๋ยวรอส่งข่าว
จบข่าว
โอเคครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวส่งข่าวเนาะ จ้ะจ้ะดีค่ะ
ครับ
คือเขา เรื่องที่กันใน part ของเขาเอง ว่าหมายถึงแม่หรือหมายถึงใครนะ
อ๋อ ไม่ ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่หมายถึงแม่ ก็คือว่า ก็คือเน้นผู้หญิงนั่นแหละก็แล้วแต่เธอจะคิดแต่จริงๆเรา
บอใช่
อืม
โอ้บ่ใช่หรอก
เข้าใจ
ขอได้นิดเดียว ถึง
พ่อครับก็ถ่ายผมเลิกดูซอฟ
โอเคโอเคสวัสดีครับตอนนี้กำลังจะเริ่มกินข้าวแล้วครับ
พ่อ ถ่ายก็ไม่สุขสุขาลักษณะค่ะ
บรรยากาศเป็นอย่างเงี้ยนี่ครับโอ้ชิวๆครับ โอ้ตอนเย็นพอดีผมขออนุญาตตั้งกล้องถ่ายแต่ว่าหลังจากตั้งกล้องนี่จะต้องกินด้วยมือก่อนนะครับ แอบดูมาเก็บกัน เรียบร้อยครับตอนนี้จะเริ่มกินนะครับ ถ้วยนี้ก็ผมคนเดียวนะ เด็กๆถ้ากินข้าวกับครอบครัวหรือหลายๆคนต้องใช้ช้อนกลางนะครับแต่ถ้วยนี้ของผมคนเดียวนะขออนุญาต ชิมครั้งแรก <laughs> เป็นยังไงบ้าง โหนาลีนี่เลย นาลีนี่เป็นรสชาติของบ้านค่อยเลยนาลีชิมดูดิ ชิมดูเต็มเนื้อชิมดูเนี่ยเปรี้ยวงี้เลยเปรี้ยวถึงๆเงี้ยสุดยอดเลย แกงส้มปลากระบอกครับสุดยอดโอ้โหเลย ถ้าไม่โขลกพริกไปก่อนเลยไม่ได้เลยนี่รสชาตินี้เลยเลยดิ มันจะไม่หวานเยอะ
อืมมันจะไม่หวาน
ไม่หวานเยอะถ้าหวานเยอะเนี่ยเป็นแบบเคยไปกินทางใต้บางจังหวัดนะทางสมุยทางอะไรเขาหวานนะ
อืม
แต่นี่ไม่หวานนี่ครับ
เขาชอบกินทางสงขลาหาดใหญ่สตูลทั้งนั้นเหรอ
หวานใช่ไหม
ออกหวานออกเข้มหวานที่พี่ใหญ่ทำอ่ะ
เหรอเขาชอบรสชาตินี้แกงส้มที่มันเปรี้ยวๆเงี้ย แล้วก็นี่ครับผมถ่ายให้ดูแล้วผมสั่ง ปลากระบอกมาจาก ทางใต้นะครับก็จาก
แม่
ปากพนัง
แกคือ แกอันนี้คือพระตำหนักของแก เป็นพระที่เป็นผู้พัด
<laughs> ชิมครับ
สังหาจะทำ ทำอะไร
อร่อยมาก
อ๋อแบ็คช่วยเหรอ
ดูดิ
อืม
ที่บอกมา อร่อยครับ
เอ้าไม่ได้มาพัก
อร่อยจริงครับ
แบ็ค ไม่ได้เสียงนี่ได้ยินเสียงก๊อกก๊อก
พอ เยี่ยม ผมว่า นี่เลย รสชาติที่ผมต้องการ ใช่เลยครับอร่อยมาก คือ นาลีเขาจะทำอาหารลาวเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารพวกนี้ไม่สะอาดหรอกเด็กๆไม่ชอบ มีแต่ผมชอบคนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำมาเท่าไหร่ก็กินคนเดียว โอ้โหสดน้ำนี่ชื่นใจครับ สุดยอดจริง มีความสุขมากครับนาลีก็ต้มน้ำไปกินนู่นกินนี่ไป
น้ำขิง โดเลโดลาโดซอนลาโด
นี่ครับ ปลากระบอก สั่งเลยครับ ผมปักหมุดไปแล้วตามซ้ายมือครับ ปลากระบอกแดดเดียวสั่งมาจากภาคใต้เลยฮะ อร่อยครับ กินปลากระบอกอย่างเดียวเองจานน้ำเนี่ย ไม่ควรไม่ค่อยเข้า กินกับแกงส้มน่าจะเข้ากว่า
โด ลา ซอนลาโด
ยอดครับ
ลา ค่อยอิ่มอ่ะเนี่ย
นี่เลยรสชาติที่ผมต้องการ
ผมอะ
ที่ผมรอคอยมา40 ปี รสชาตินี้เลยครับที่แม่ระเบียบ
แก้มแก้มไปลูก
ทำให้ผมกิน นี่ครับมันต้องอย่างนี้ครับ แกงส้มสูตรของบ้านผม ไม่หวาน ออกเปรี้ยวนำโอ้โหสุดยอด นี่ครับจึงเกลือนี้ครับแล้วก็ ถ้ามี ปลาหมอเค็มนะใส่ปลาหมอเค็มไปนะโอ้โหสุดยอด แต่ไม่มีครับ อยากได้อยู่อยากได้ปลาหมอเค็มอยู่ อร่อยจริง โอ้สุดยอดครับ นะครับแล้วก็ ปลากระบอกแดดเดียวครับแต่ผมมาตากเพิ่มหน่อยนึง กลายเป็นปลากระบอก ประมาณ2แบบ ซึ่งกำลังดีมากอร่อย
เก็บผ้าแล้วก็ยุอายุเข้าไปข้างใน
กระดูกกระเดี่ยวกินได้หมดเลยอ่ะ เก็บ เล่นต่อลูกพ่อถ่ายคลิปแล้วไม่ยุ่งหรอกลูก จริงๆพ่ออยากให้มันเข้าไปในนี้ด้วย โอเคแล้วแต่
ไอ้กินน้ำขิงไหมบอกไม่ต้มน้ำขิง จะกินข้าวกับอะไรดีไม่เก็บ
โอ้ขอบคุณนาลีมากที่ค่อยกิน
ก็แซ่บแต่ว่า
เป็นไงอ่อนนะ
กระทั่งรสชาติตามบ้านเจ้าก็แซ่บอยู่ เคยกินอยู่แบบนี้นะ ใส่ส้มๆเผ็ดอะไรเนาะแต่ค่อยมักกินทางใต้ไงทางอัน
สงขลาหาดใหญ่
สตู
ชุมพรสตูล
อืมเออเขาไปนั่นก็ แกงส้มที่เคยกินอร่อยที่สุดในชีวิตนะ
ที่ไหน
แดนโดมโฮมสเตย์
นี่ครับแล้วก็ผมกินแกงส้มนะ ตอนจะจบเนี่ยผมจะนี้โอ้ยผมลืมกินผักบุ้งเลยครับนี่ผักบุ้งไม่ใช่ผักบุ้งไทยนะ ผักบุ้งอะไรไม่รู้อะคล้ายๆผักบุ้งไทย
ไอ้บองมากิน
ตักมาใส่ฮะ แกงส้มบ้านผมที่กินบ่อยสุดคือแกงส้มผักบุ้งนี่แหละ แม่เขาตั้งหม้อเสร็จแล้ว ก็ให้ผมไปเด็ดผักบุ้งไอ้กอบเอ็มไปเก็บผักบุ้งมา ผมก็ต้องพายเรือไปเก็บผักบุ้ง กลับมาถึงก็มาเด็ดผักบุ้งแล้วก็ใส่ไปโยนใส่ในหม้อแกงก็กินนี่เป็นวิถีชีวิตบ้านผมเลยนะ มันก็ไอ้กอบเอ็มไปเก็บดอกสโหนมาสิ ผมก็ต้องไปเก็บดอกสโหนครับ แต่ว่ามันเด็ดยากครับดอกสโหนนี่ต้องเก็บล่วงหน้าต้องให้พี่ชายผมชื่อกรอนนะไปช่วยด้วย แล้วก็พี่วันก็คนช่วยเด็ดมันเด็ดยากมันต้องเอาแกนกลางออกนะ แต่ว่า ในบรรดาแกงส้มนะมีแกงส้มผักบุ้งดอกสโหนรุ่นนี้นะที่ผมชอบมากที่สุดนะ คือแกงส้มมะละกอนี่คือเรื่องจริงนะ
ก็ยังติดใจอะไรอยู่ไหมเพราะวันนี้ค้างคาใจอะไรอยู่
เรื่องอะไร
ค่อยซื้อของกับผู้บ่าวทหารใช่ไหม ซื้อไปซื้อมาหยิบมาหยิบมารวมยอด101
ก็ดีแล้วเหรอถูกหรือแพงแม่
พอดีเป๊ะก็ดี เรื่องหอน
เขาเรียกอะไรตลกดี
หมายถึงแม่ไปซื้อของเขาเหรอ
ใช่ แจ๋วมาก
ก็พอดีเหรอร้อย
มัก มักอันนั้นแกมักตอกกระเดิกเห็นไหมคะ ลืมให้เจ้าซิมดู
อะไรคืออะไร
เขาบอกคนไทยเรียกอะไรนะค่อยถามคนไทยเรียกอะไร ถ้าคนไทยเรียกอะไรนะ
อืม ครับ
คุณจ่าแก่ๆแล้วก็แบบ ดูไปดูมาขี้เกียจคิด101นึกออกไหม
อ๋อ
คือเป็นจ่าแก่ๆหน่อยอะเขาก็ อะไรจะบวกเป๊ะขนาดนั้นไปใช่ไหม101พอเห็นแต่
เหมาไป 100
ไม่ต้องเห็นเออ
เขาขี้เกียจ
ใช่
ก็ดีแล้วแหม ขายของอร่อยนะอร่อยของเราค่อยนะ
ดูน้ำขิงเขาก่อน
แก้มมากินปลากระบอกจาก
คืนนี้เจ้า
ปากพนัง
เอาน้ำขิงขึ้นไปกิน
อร่อยจริง
อร่อยอยู่
ไม่เค็มเกิน
อร่อยอยู่นะ
อร่อย ดีชอบครับเนี่ย เดินหนีไปเลย
เดี๋ยวค่อยเติมน้ำค่อยก่อนน้ำค่อยก่อน พ่อจะถ่ายต้องมา
ชีวิตผมก็เลยครับ ชีวิตยามอยู่บ้าน ทำนู่นทำนี่กิน อร่อยจริง เป็นแกงส้มที่ ไม่ได้กินมาแบบระดับ40 ปีเลยอ่ะพูดง่าย ตอนนี้เจ้าเติมไอ้ให้หน่อยดิน้ำส้มน้ำแกงส้มเลย โชว์นี่หน่อยเกมขอโชว์นี่ทางนี้เลยลูก ว่ามันคืออะไรให้แม่อธิบายหน่อย เมื่อวานนี้ผมกินกันอร่อยมากครับตัวนี้ มันคือ อะไรแกะอะไรบ้างนะ ข้าวบุกงาแต่ว่าเป็นข้าวเหนียวแดงนะ
เพิ่นฮ้องข้าวคลุกงาหรือว่า ข้าวเหนียวดำเพื่อเอาข้าวเหนียวแดงหรือว่าข้าวอันหรือโมจิคนดอยไง
ข้าวเหนียวดำอ่ะ โมจิคนดอยนี่อร่อยมากครับคือถ้าเรามาย่างเตาฟืนตรงนี้นะผมจะย่างตรงนู้นนะ ปรากฏว่า
เอาไปนึ่งนะมานึ่งแล้วแบบ
มันจะอร่อยมากฮะ เดี๋ยวก็จะไปย่างกันตรงนู้นนะ โมจิคอนดอยแต่ผมนี่กินนี่ต่อ อร่อยมากเลยครับสุดยอดครับ ยอมรับว่าอร่อยจริงฮะ ผมไม่มีปัญหาแล้วสมัยก่อนคิดว่าถ่ายกลางคืนจะเห็นหรือไม่ตั้งกล้องแล้วเปิดแฟลชจบ ก็กินกันไปคุยไปอย่างนี้ครับวิถีชีวิต นี่ครับ สุดยอดจริงๆครับ
จนหมายเนี่ยพ่อนักข่าวเนี่ยก็โดนไซยาไนด์ด้วยนี่พ่อ
กินไปแล้วแก้มเป็นดาราน่ะ
นักข่าวอ่ะ
คนอยากดูแก้มหลายคนมาก100 กว่าคน
พ่อ นักข่าวเนี่ยมีสารไซยาไนด์อยู่ในร่างกาย
ผมเคยอ่านแล้ว
นักข่าวอะไร
คนเชียงรายอ่ะ นัด
ทำไมอ่ะ
ที่ตาย
เขากำลังเสิร์ฟอยู่
หลับไหลตายอ่ะ ทะเลาะกันในวงเล่า
เป็นไงบ้าง
ไม่ขอตอบคม
อร่อยค่ะ
รสชาติมันจะไม่หวานหรอกมันจะเป็นเนี่ยรสชาติบ้านพ่อเลยเป็นอย่างนี้แล้วนี่คือปลากระบอก ของเอ๊ะมันกรอบลูกเอาแค่เอาตัวอ่อนๆนี่จับแก้มกัดเลยรับรองไม่ติดฟัน อ๋อแก้มเขาดัดฟันมา
มันไม่เป็นก้างเหรอ
ไม่มีก้ามมันกินได้หรอก
อืม
เนี่ยสำหรับใครที่อยากให้ผมถ่ายน้องแก้มบ่อยๆนะครับผมถ่ายให้แล้วนะครับ
พ่อครูตู่คุณล่ามานี่
คุย
ลูกอ่ะ เฮ้ยอยากกินอันนี้
นี่แหละ
ไปย่างเลยลูก
โอ้ได้ได้ได้อันนี้ก็อยากกินอ่ะ
นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า
เขาเลยฮิตกันมีหน้ามีแต่หน้า
ข้าวบุกงาหรือโมจิ ดอยนะอันนี้ไปย่างให้มันกรอบๆข้างนอกข้างในนุ่มๆนะอร่อยมากครับ เมื่อวานนี้ผมย่างกินเย็นดึกนะฮะ โอเคกินต่อไป ตึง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  ตึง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  มาเก็บไม่เล่นผมเล่นเองก็ได้ครับ ตึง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 
อุ้ยทำไมข้าเป็นคิว
อืม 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 เกือบลืมก้าง
เฮ้ยแก เป็นตะคริว แก
แค่บีบให้เดี๋ยว
ก็ไม่รู้ไหมฝ่าเท้าลูก
นะ
เออ เออนั่นแหละ
ครับ ลืมบอก นี่ไม่ใช่ปลานิลอันนี้ปลาทับทิมและไม่ใช่ทับทิมธรรมดาเป็นทับทิมน้ำโขงครับเลี้ยงในน้ำโขง
อะไร ต่อแถว ต่อแถวกันกินขอกิน
นี่จะอร่อยมากครับ
เฮ้ยแกไม่เคยเป็นตะคริว
เนื้อจะแน่นมาก แล้วปลานี้ก็มีที่มาที่ไป ปลากระบอกปากพนังครับ ผมซื้อมา เขาบอกว่า40 4 ขีดมี 20-30 ตัวผมนับได้16 ตัวนะครับ ขายอยู่ที่200 บาท
อ่า
แต่ว่า ช่องที่ผมปักให้เนี่ย มันจะเป็นของ Shopee อาจจะได้เยอะกว่านี้ผมไม่รู้นะแต่ผม ซื้อจาก
แก
ตัว
เป็นตะคริว
เนี่ย
ฝ่าเท้า
ซื้อจาก Facebook นะ วันนี้ผมอาจจะลงก็ได้วันที่5 ธันวานะอาจจะลงคลิปนี้เลยก็ได้เพราะว่า มันเป็นคลิปที่ผมชอบนะมันการอร่อย อร่อยจริง ครับ คลิปอย่างนี้ครับอยากจะมีทุกวัน แต่ว่ามันต้องฟีลลิ่งต้องมา สุดยอดของสุดยอด ครับ ตามด้วยกระบอกเกาะผ้าทอง ไม่ใช่ ปากพนัง ก็ทำไมใส่เฟซบุ๊กกันเหรอ
ไม่ค่อยนี่อะไรนะ เป็นตะคริว
เอ้าแม่
อุ้ย
อะไรตกใจ
ไม่กินจะกินหมู นอนอห้ามกินกินไม้ ดิบ
ไม่เค็มมากอร่อยจริง กระดูกที่เยอะกินได้หมด
เออเออแกมอันเนี่ย พี่เห็นพี่ก็เห็นเป็น
เหมือนกิน
ว่าเป็นฝ่าเท้า
ก็ดี
อืมอืม
สุดยอดครับอร่อยมาก ปลาเหลือเยอะ
เป็น
ตักมาชิ้นหนึ่งก็ขา เหลืออีกชิ้นใหญ่นะ อยากบอกว่า อาหารภาคกลาง ทำทีไรผมกินคนเดียวเคยต้มพะโล้20 ฟองกินคนเดียวไป5 วัน ก็ คงจะประมาณนี้นะ ไม่ต้องสองมือแล้ว นะ กินครับกินปลาต้องระวังครับ ท่านต้องเสี่ยงพอสมควรนะไม่ใช่ว่า อยู่ดีๆกินได้เลยนะ ผมกินปลาตั้งแต่เด็ก ทอดกรอบไปหน่อย ทอดนานไปหน่อยถ้าทอดน้อยกว่านี้น่าจะอร่อย เยี่ยม เยี่ยมยอด คลิปนี้ลงพรุ่งนี้เลยที่เหลือเลื่อนไป คลิปไหนดีลงก่อนชอบ วันดีครับวันพ่อ5 ธันวาลงคลิปหน่อย
น้ำขิงก็หอมหอมเนาะ
เนาะ
แกมซิมน้ำขิงไหม ขิงดอยนี่เนี่ย เอาไปปลูก เฮ้ยทำไม
มันจะทำยังไงทำได้
เดี๋ยวกินตอนนั้น
โอเคครับ มันยาวแล้วขอจบคลิปประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะต้องใช้สองมือแล้วกินอย่างตั้งใจต่อไป จริงๆแล้วผมเตรียมจะตั้งกล้องตรงนู้นนะแต่ว่าขี้เกียจแล้วขอกินอย่างเดียวแล้วครับ ผมนางนารีกำลังหาวแล้วก็น้องแก้วสวัสดีหน่อย ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายครับ